สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel XenoXiz ค่ะ ก็เจอกับ XenoXiz อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมากับคลิปแต่งหน้าแบบยาวแล้วนะจ๊ะเผื่อใครกำลังคิดถึงแบบว่าคำอธิบงอธิบายอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้หายคิดถึงกันแล้วเนาะวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าเป็นคามินารินะคะเดนกิจากอนิเมะเรื่อง My Hero Academia ค่ะตัวละครนี้นะคะก็เป็นตัวที่ สาม แล้วนะคะ ที่เราได้แต่งลง Channel YouTube เนาะไม่เสียเวลากันเลยนะคะ ก่อนที่จะดูคลิปนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือยังไม่กด subscribe Channel XenoXiz ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าจ้า โอเคค่ะทุกคนเราก็ไปติดเอ่อตัวนี้มาแล้วนะ ซึ่งเอาตามความจริงที่ดูเนี่ยโอ้ยโคตรน่าเกลียดเลยดูอยู่นะจ๊ะก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงเฉพาะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวขอใส่วิกก่อนนะ ก็ในตัวของคิ้วคามินาริเราเนี่ยมันจะมีความแบบคิ้วบางแหละนะคิ้วมันจะมีความแบบตึ้งหนึ่งตรงหัวคิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลบคิ้วกันสักนิดนึงนะคะเนาะการกลบคิ้วก็เคยทำ how to ไว้แล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการกลบคิ้วก็เดี๋ยวซีโนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แต่ว่าการกลบคิ้วครั้งนี้เราจะกลบเฉพาะช่วงหางคิ้วนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจกลบทั้งหมดแค่นั้นแหละ นะก็ใช้กาวแต้มไปจะลูก จากนั้นนะคะ ระหว่างนี้เราก็รอให้กาวมันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็คือ เดี๋ยวเรานะคะจะลงเป็นตัวคอนซีลเลอร์นะคะ ช่วงบริเวณแบบใต้ตานะคะ ที่มีความหมองคล้ำแล้วก็พวกรอยสิวต่างๆ จุดด่างดำต่างๆนะคะ ให้มีความลดลงนะจ๊ะตัวนี้เราจะใช้เป็นของ เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้ทุกคลิปเพราะว่ามันใช้ดีมาก ในการกลบใต้ตานะคะ เราจะใช้โทนสีที่เป็นโทนแบบโทนพีชเนื้อๆนะคะ แดงๆอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันหักล้างสีใต้ตาของเราที่มันดำคล้ำนะจ๊ะ ลงไปประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นความต่างนะว่าใต้ตาของเรามันจะมีความ bright ขึ้นนะจ๊ะนี่ได้หน้าแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือคิ้วเริ่มหายไปแล้วนะคะรองพื้นนะคะเราก็จะใช้เป็นของ Maybelline นะคะสองตัวสองสีนะคะ ก็คือเป็นสามสามศูนย์กับหนึ่งสองศูนย์นะคะถามว่าทำไมถึงใช้สองสี เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำมาผสมกันนะคะ เพื่อให้ได้ผิวหน้าที่แบบเราต้องการนะจ๊ะในการลงรองพื้นก็ไม่มีอะไรมากทุกคนเราลงรองพื้นให้สว่างกว่าผิวหน้าสักหนึ่งเฉดพอสักหนึ่งเฉดไม่เกินสองเฉดเพราะว่าเผื่อแบบรองพื้น drop อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าเราลงสว่างเกินไป เวลาเราออกงานออกอะไรแบบนี้มันจะดูออกนะคะถึงแต่ว่าถ้าสมมติเราลงสว่างไปแล้วก็อ่าลงคอด้วยนิดนึงนะคะ เพื่อ เอ่อหน้าบางทีหน้าเราเนียนกิ๊บเลยแต่ไปดูคอปุ๊บอ้าวรอยนี่หว่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะในการเลือกสีลงรองพื้นอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวที่เราจะใช้ในการลงรองพื้นนะคะก็คือจะเป็นแป้งแป้งตัวนี้ใช้ดีมากเลยเว้ยซีโนซื้อมาจากมินิโซะอันละเก้าสิบเก้าบาทหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทไม่แน่ใจน่าจะเก้าสิบเก้านะคือแบบใช้ลงแล้วแบบดีมากรองพื้นไม่เป็นเส้นเลยนะคะสำหรับใครที่แบบมีงบน้อยๆแต่อยากได้แบบว่าแปรงลงรองพื้นดีๆสักตัวแนะนำนะคะตัวนี้ของมินิโซนะคะหาซื้อได้จากนั้นเพื่อความปังและอลังเวอร์ของผิวหน้าของเราเราจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ Collection นะคะเป็นเบอร์ เบอร์อะไรเบอร์สิบหก <laughs> นั่นเองนะคะก็คือเราจะลงช่วงบริเวณใต้ตานะคะแล้วก็ดั้งจมูกหน้าผากนะคะเพื่อเพิ่มนะคะความมีมิติให้แก่ใบหน้าของเราเพื่อไม่ให้มันมีแบบว่าหน้าดูแบนจนเกินไปนะคะก็ในการเลือกคอนซีลเลอร์นี้ก็ เลือกให้สว่างกว่านะคะสีรองพื้น หนึ่งถึงสอง เฉดนะคะเพื่อให้แบบเหมือนเรามีไฮไลท์อะไรแบบนี้นะจ๊ะก็ลงไปแบบเดียวกับแปรงรองพื้นนะคะแปรงอันเดียวก็ ใช้ครอบจักรวาลจ้ะ โดยแป้งนะคะซีโนจะใช้เป็นของ Q Plate นะคะตัวที่เป็นตลับสีเนื้อแบบนี้ใช้เบอร์ เอ็น หนึ่ง นะคะแล้วก็จะใช้เป็นพับผ้าแบบนี้นะคะในการลงนะสำหรับใครที่ต้องการความแน่นก็คือกดกดกดไปแบบนี้เลยนะคะเวลาไปพงไปพรายอะไรแบบนี้นะจ๊ะก็คือใช้ฟองน้ำใช้แบบตัวเนี้ยในการลงเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครที่อยากให้ผิวหน้าของเราแบบบางเบาแบบเราแต่งในสตูแบบแอร์หรืออะไรแบบนี้ก็คืออาจจะใช้เป็นแค่ เอ่อเป็นแปรงแต่งหน้านะคะช่วยพับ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 ลงลงลงนะคะพวกแปรงปัดแป้งแบบนี้มันจะให้ความบางเบากว่าการลงพวกพับแบบนี้นะคะ มาเริ่มเขียนคิ้วกันเลยนะคะโดยเขียนคิ้ววันนี้ เราจะใช้เป็นสีเหลืองๆนะคะในการลงคิ้วซึ่งจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้ติดเหลืองขนาดนั้นนะคะอาจจะมีออกโทนน้ำตาลหรืออะไรแบบนี้ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าสีเราคิ้วเราเข้มไม่พอก็เดี๋ยวค่อยเติมสีน้ำตาลไปนะคะ จากนั้นเมื่อได้คิ้วประมาณนี้นะคะก็จะลงเป็นช่วงสีอายแชโดว์เลยนะคะช่วงสีตาของเราใช้เป็นนิสตัวเดิมเราจะลงเบสไปก่อนเป็นสีน้ำตาลแบบว่า อ่อนๆตรงนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลอ่อนตรงนี้นะคะลงให้ทั่วเปลือกตานะคะแล้วก็ช่วงหางตาล่างนิดนึงนะจ๊ะ จะใช้อายแชโดว์ของ Focallure นะคะตัวนี้ก็จะลงเป็นสีตรงนี้นะคะจะออกโทนส้มๆอิดๆนะคะช่วงตรงนี้ก็คือจะลงบริเวณปลายตานะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นว่าใต้ตาตรงนี้เราจะมีความแบบว่าเหมือน dolly eye นิดนึงนะคะ ก็คือเรานะคะจะใช้สีที่ออกโทนมุกๆตรงนี้นะคะ เป็นขาวมุกนะจ๊ะใช้ปลายพู่กันที่แบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะค่อยๆกดลงไปนะคะ ค่อยๆเกลี่ยตัวนี้ตั้งแต่หางตาหัวตาของเรานะคะ จนไปถึง หางตาเกือบๆถึงหางตาแบบนี้นะคะ แต่ว่าพยายามลงนะคะ อย่าให้มันแบบผิวกว้างจนเกินไป เดี๋ยวมันจะดูแบบดูแบบเขาเรียกอะไรดูไม่ธรรมชาตินะคะ ก็คือค่อยเกลี่ยจากหัวตาแบบนี้นะคะปลายแปรงแบนๆนะคะแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ตาที่ดูแบบมีความอิ่มๆนิดนึง หรือเปล่า นะจ๊ะจากนั้นนะคะเราก็จะลงสีตัวเดิมที่ลงทำเป็น dolly eye นะคะ ลงไปยังช่วงบริเวณตั้งแต่หัวตาด้านบนนะคะ จนไปถึงบริเวณกลางตานะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเบลอนะคะ ออกแบบนี้นะจ๊ะเพื่อเห็นชั้นตาของเราชัดยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มกรีดอายไลเนอร์กันเลยนะคะอายไลเนอร์ก็คือจะใช้เป็นตัวเดิมนะคะ Missing Super Black พอดีว่ามันอยู่ได้นานก็เลยจะใช้แบบนานมากนะคะตัวนี้เราพยายามกรีดเอ่อไลเนอร์ของเราให้มันเชิดเฉยๆแต่ว่าอย่าให้แบบมันมีความโค้งความอะไรนะคะ ก็คือคิดได้แบบพยายามเส้นตรงๆนะคะเนาะก็จริงๆขั้นตอนนี้อธิบายค่อนข้างยากก็ไปดูการกรีดกันเลยจ้า เราได้ตาประมาณนี้แล้วนะคะ ก็กว่าจะเสร็จก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ บอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนต้นฉบับมากนะคะ เพราะว่าตาการ์ตูนกับตาคนมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วละเนาะแล้วก็พยายามกรีดนะคะ พยายามทำเอ่อแต่งหน้านะให้มันเข้ากับใบหน้าเราละกันส่วนไหนที่เราคิดว่าเออเราแต่งแล้วมันไม่เหมาะกับเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปเป็นแบบอื่นนะคะนะก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา contour ละกันนะจ๊ะทุกคนจ๋าตัวนี้นะคะ ตัวที่ทุกคนเห็นหลายคลิปมากเพราะดิฉันจะไม่ซื้อตัวอื่นแล้วนอกจากว่ามันจะหมดนะคะ เพราะดิฉันไม่มีเงินนะคะตอนนี้นะคะเราจะใช้เป็นสองสีนี้ผสมกันนี้แหละ เราก็จะใช้แปรงนะคะที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการแบบบังคับเส้นว่าสันจมูกดิฉันจะต้องเล็กประมาณไหนนะคะเนาะพอแต้มๆเสร็จแล้วนะคะ ก็ ลงไปเลยนะคะ ช่วงบริเวณแบบนี้นะคะ เมื่อเราลงเป็นเส้นเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ อย่าแบบว่าให้มันปื้ดเดียวจบเลยนะคะ มันจะดูแบบว่าไม่ธรรมชาติแล้วมันจะดูดั้งแข็งๆนะจ๊ะ ในการลงปีกจมูกเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออพี่คะหนูต้องลงยังไงให้มันดูแบบว่าดูจมูกไม่ใหญ่จริงๆอ่ะมันก็บังคับยากเหรอเนาะเหมือนจมูกซีโนเขาให้มาแบบนี้ต่อให้ดันยังไงมันก็จะดูแบบทรงจมูกแบบนี้อยู่ดีเข้าใจใช่ปะก็คือการลงยังไงให้มันดูดีที่สุดนะคะ ในรูปแบบของซีโนก็คือพยายามลงแบบนี้ใช่ปะสมมติปีกจมูกเราอยู่ทรงประมาณนี้แล้วก็ลงไปแบบนี้ อย่าพยายามแบบสมมติปีกจมูกตัวจมูกตรงกลางจมูกมันมีแบบ เขาเรียกอะไรใหญ่อยู่แล้วแล้วคุณไปลงแบบทับตรงนี้มันจะทำให้จมูกของคุณดูใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการลงก็คือลงนะคะจะลงเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยก็ได้นะคะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเออมันดูแข็งๆไปก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะอย่าตามทรงจมูกไปทีเดียวเลยเพราะว่ามันจะทำให้รูปทรงจมูกที่เราอาจจะไม่ชอบของมันเนี่ยดูเด่นชัดยิ่งขึ้นนะคะ ในการลงลิปนะคะลิปตอนแรกนะคะซีโนจะใช้เป็นของ Blue Matte นะคะว่าจะเป็นสีที่แบบ ออกโทนน้ำตาลธรรมชาตินะคะเป็นโน้ตน้ำตาลธรรมชาติที่ไม่ได้ดูลอยนะคะก็ จะลงไปก่อนแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกมานะคะแบบนี้ เมื่อลงแบบนี้นะคะก็จะได้ปากที่ธรรมชาติอยู่นะสำหรับใครที่อาจจะจบแค่นี้ปุ๊บเสร็จเลยก็ได้เพราะว่าแต่งคอสชายปากอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องแบบว่าให้ดูแดงเถือกอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ใครที่ต้องการให้ปากดูมีความคมชัดอะไรแบบนี้นะคะก็จะต้องใช้สีลิปที่มันเข้มขึ้นอีกเฉดนะคะเพื่อไล่ระดับสีด้านในปากแล้วก็มุมปากของเรานะคะเนาะเรานะคะจะลงเป็นซิวนานะคะตัวนี้จะรู้สึกว่าจะเป็นสีอะไรไม่แน่ใจนะแต่จะเป็นสีที่แบบแดงก่ำนะคะสีแดงเข้มแบบเกือบสุดเลยนะจะลงไปนะคะด้านในปากของเราเนาะ อันนี้ ก็จะแดงขึ้นอีกเฉดหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ลงช่วงมุมปากตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ปากของเราดูแบบว่าเหมือนมีกระจงกระจับอะไรแบบนี้นะคะมุมปากของเรานะคะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะมาก ก็จะประมาณนี้นะคะเมคอัพของเราเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปใส่ชุดแล้วก็วิกนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปอีกทีจ้า ก็ไปใส่ชุดวิกมาแล้วนะคะทุกคนค่ะก็จะได้ประมาณนี้เอ่ออาจจะเห็นเทปแปะๆอยู่คือกาวมันหลุดเว้ยนะคะวิกก็อย่าไปสนใจมันนะจ๊ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเมื่อเมคอัพของเรามาเจอชุดแล้วก็วิกของเรานะจ๊ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะใครที่คิดว่าพี่คะหนูรู้สึกว่าตรงนี้มันยังไม่ใช่ blah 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 นะจ๊ะก็สามารถนะคะนำไป adapt กับการแต่งหน้าของตัวเองได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องทำตามซีโนร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าสมมติคุณเป็นตาชั้นเดียวคุณก็อาจจะใช้วิธีการแต่งหน้าอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่แบบชั้นตาไม่เท่ากันก็อาจจะใช้วิธีการแต่งหน้าแบบอีกอย่างหนึ่งนะคะก็แล้วแต่นะว่าแต่ละคนนะว่าแบบแต่งหน้าอะไรยังไงถนัดแนวไหนนะคะนี่ก็จะเป็นแนวทางสำหรับใครที่อาจจะเริ่มต้นแต่งหน้าคอสเพลย์ด้วยตัวเองนะจ๊ะเนาะก็โอเคคลิปเราก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปในวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างเลยเว้ยคือด้วยความที่มันขึ้นม หกนะคะซีโนก็ต้องยุ่งกับมหาลัยตอนนี้ก็เข้าสู่เทอมสองและใกล้จะเข้าสู่เทอมสองนะต้องส่งพอร์ตเตรียมอ่านหนังสืออะไรนะคลิปก็ไม่ค่อยอัพนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะคะวนความคิดถึงกันได้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งแบบว่าหายกันไปนะคะเนาะก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะซีโนไม่ทิ้งช่องแน่นอนนะคะเนาะก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe channel เป็นกำลังใจให้ซีโนซิด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ Wanna be, ooh, be,
Wanna be,
ooh, be, wanna be, ooh, be,
wanna be,
ooh, be, wanna be, ooh, be,
wanna be,
ooh, be, wanna be, ooh, be,
wanna be.
ooh.